สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ กลับมาพบกับช่องแพร พารวยเนาะค่ะ เป็นจังใดเนาะค่ะเนาะผู้ใดโชคผู้ใดมาเนี่ยค่ะ ในเมื่อวานเนาะค่ะ วันที่1กันยาหลังจากเลขออก ทั้งช่องเฮาก็คือสิโชคดีกันหลายอยู่ดอกนะคะเนาะ สำหรับเลขสูตร ของช่องเฮาเนาะค่ะ มื้อนี้ก็จะพามานำตัวเลข ของเซียนสมุทรสาครเนาะค่ะท่านผู้ชม หลังจาก เลขออกปุ๊บเพิ่นก็ปล่อยปั๊บเนาะค่ะคือจังงวดที่แล้วคือกันเนาะค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่เลขออกปุ๊บเซียนก็ปล่อยปั๊บค่ะท่านผู้ชม สำหรับเลขสูตรคำนวณของเซียนสมุทรสาครเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นก็ เป็นคนที่คำนวณสูตรได้แม่นยำเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นแล้วก็เพิ่นเน้นให้ชุดเดียวหางเดียวแล้วก็เพิ่นให้ตัดเลนเนาะค่ะท่านผู้ชม ใน3ตัวนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมแล้วก็เพิ่นของเพิ่นมีโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายของเซียนเนาะค่ะท่านผู้ชม เซียนเพิ่นก็ให้มาเนาะค่ะ เน้นๆเนาะค่ะท่านผู้ชม สำหรับเซียนสมุทรสาครเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นมีโค้งสุดท้ายเพิ่นก็เน้นให้มาเนาะค่ะ เลขเพิ่นก็เข้าเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะอันนี้คือโค้งสุดท้ายของเซียนเนาะค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดได้เข้ามาเบิ่งคลิปของทั้งช่องแพร พารวยเนาะค่ะ ก็คงจะได้โชคไปตามๆกันเนาะค่ะเพราะว่าโค้งสุดท้ายเซียนก็บอกว่า ให้เน้นชุดเก่าเนาะค่ะ ชุดเก่าที่ปล่อยไปรอบแรกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมคือ372เนาะค่ะเพิ่นก็มาเน้นย้ำให้เนาะค่ะเพิ่นว่าให้ตัดเลนนำเนาะค่ะคือ2332เนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่มมาเนาะค่ะแล้วก็มีเลขถูกกับ2332เพิ่นว่าใน3ตัวนี้ชุดแรกให้เน้นให้ตัดเลนเนาะค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดที่ได้ตามตัวเลขกับเซียนเนาะค่ะ ก็คงจะโชคดีไปตามๆกันเนาะค่ะเนาะทั้งช่องก็ขอแสดงความยินดีและก็ดีใจนำเด้อค่ะเด้อ สำหรับคนที่มีโชคมีลาภเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าผู้ใดบ่ทันมีโชคมีลาภเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็บ่ต้องเสียใจไปเด้อค่ะเด้อ งวดหน้าเอาใหม่เนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวงวดวันที่16กันยายนเนี่ยค่ะ มื้อนี้ก็ชอบพามาตามตัวเลขของเซียน สมุทรสาครคือเก่าค่ะเพราะว่า เซียนเพิ่นก็ได้เฮ็ดสูตรไว้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมได้นับ กับเซียนไว้แล้วเนาะค่ะ เซียนเพิ่นก็ เป็น สูตรของเพิ่นเนาะค่ะหลังจากหวยออกปุ๊บเพิ่นก็ปล่อยปั๊บทุกงวดเนาะค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้คือกันค่ะ มื้อนี้เฮาก็จะโทรหาเซียนให้เซียนได้ confirm ให้เนาะค่ะ ว่าที่เซียนเฮ็ดไว้แล้วเป็นตัวเลขตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ให้ FC แฟนช่องเฮา ฟังจากปากของเซียนแล้วก็พิจารณาเด้อค่ะเด้อ ว่ามักตัวเลขกับเซียนบ่เนาะค่ะเนาะ เซียนเพิ่นก็เป็นคนที่คำนวณสูตรได้แม่นยำอยู่แล้วค่ะ เฮากะได้นัดกับเพิ่นไว้แล้วเดี๋ยว ให้เพิ่น confirm ให้เลยค่ะ ว่าจะเป็นตัวเลขตัวใดแน่งวดนี้ค่ะ เลขของเซียนเพิ่นก็แม่นอีหลีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเซียน
ครับผม
ค่ะ เป็นไงมั่งเนาะหลังจากหวยออก ได้เฮยกช่องกันอยู่นะคะ
ครับ
ตัวเลขของเซียนก็ไม่ทำ
เฮเฮครับ
ค่ะ
เออ
ตัวเลขของเซียนก็ไม่ทำให้ FC เราผิดหวังนะคะ เข้าเหมือนเดิมนะคะ
ครับผม ครับเข้าเหมือนเดิม
ค่ะ งวดนี้ก็ปล่อยต่องวดเลยนะคะเซียน
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยว FC ก็ตั้งหน้าตั้งตารอตัวเลขของเซียนค่ะ เพื่อที่จะได้ไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะเซียนเนาะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ ตัวเลขก็ให้มาแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะ เลขวิ่งมีตัวไหนมั้งคะ
วิ่ง ลูกวิ่งก่อน วิ่ง วิ่งบนล่าง6กับ2
6กับ2นะคะ
ใช่
บนบวกล่างนะคะเซียน
ใช่
บนล่าง
กับคู่
ค่ะ
กับคู่สามตัวก็มี216
ค่ะ 3ตัวได้216 นะคะเซียน
ครับ 21216เลือดเดียว
ค่ะ ชุดเดียวนะคะ
ตัด ใช่ตัดเลือดก็มี6116
ค่ะ16
6226
16แล้วก็26นะคะเซียน ให้ FC แฟนช่องเราซื้อแล้วก็กลับนะ
ใช่ 2112ตัดหมดเลยครับ
ค่ะ16 61แล้วก็2662นะคะเซียน
ครับ
ค่ะ ตัวไหนอีกไหม
12ด้วย 1221ด้วย
ใช่ แค่เพราะว่ามันต้องตัดทุกตัวเนาะเซียนเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เหมือนงวดที่แล้วถ้าเราไม่ตัดหมดเราก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันมีแค่หางเดียวนะคะ
ใช่ใช่ ใช่
ค่ะ ย้ำตัวไหนมั้งคะงวดนี้
ต้องตัดหมดถ้าไม่ตัดหมดเนี่ย มันไม่ได้
ค่ะ ตัดกลับไปกลับมาก็ไม่หลายหางหรอกค่ะ เพราะว่ามัน3ตัวมันแค่เน้นหางเดียว
ใช่ใช่มีแค่สามหาง
เซียนเน้นให้ตัวไหนมั้งคะ ตัวนี้เลื่อนเน้นหมดเลย
เน้นให้61
61ค่ะ6116เลยเนาะ
ครับ
6116ชุดเดียวหางเดียวเน้นๆค่ะ แล้วก็3 ตัวก็ให้ชุดเดียวหางเดียวเน้นๆงวดนี้ก็มั่นใจเหมือนเดิม
ใช่ครับ ครับ
นะเซียนเนาะ
มั่นใจเหมือนเดิม
ค่ะ หวังว่าจะไม่ตรงกับเลขดังเนาะเซียนงวดนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ ทั้ง
ไม่แน่ใจ ไม่แน่นะถ้าคนอื่นเขาเอาไปลงก็มันก็จะดัง
ค่ะ
ถ้าไม่มีคนเอาไปลงก็มันน่าจะไม่ค่อยดัง
ค่ะ ถ้าตัวเลขหลายอาจารย์คำนวณมาตรงกันเนาะเซียน เลขมันก็จะดังไวเนาะ
ใช่ ใช่
ค่ะ ฉะนั้นใครที่เข้ามาดูก่อนก็ถ้ามีทางซื้อก่อนก็ให้รีบซื้อไว้เลยเนาะเซียนเนาะ
ใช่ใช่
ค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าถ้าเกิดมันหลายวันถ้ามันเลขตรงกัน มันจะดังตึ้มๆเหมือนรอบก่อนๆนู่นน่ะ เขาก็จะอั้นแล้วก็จะซื้อไม่ได้กันเนาะเซียนเนาะเสียดาย
ใช่
ถ้ามันออกมานะเซียนนะ
ใช่
งวดนี้ก็มั่นใจเหมือนเดิม เนาะเซียน
มั่นใจเหมือนเดิม
ค่ะ ก็ หลังจากที่หวยออกเนาะทางช่องก็
ครับ
ยินดีกับและก็ดีใจกับ FC แฟนช่องเราทุกๆท่านที่ได้โชคได้ลาภกับเซียนเนาะเซียนเนาะ
ครับผม
ค่ะ คนไหนที่ถูกเยอะ ได้ตังเยอะอยากแบ่งปันให้เซียนก็ติดต่อมาทางช่องได้เลยนะคะ เพราะทางช่องก็ได้มีหมายเลขบัญชีของเซียนแล้วก็จะให้ไปนะ ถ้าคนไหนที่ยังไม่ได้เยอะเนาะเซียนเนาะ
ครับ
ได้น้อยก็ไม่เป็นไร
ครับ
เพราะว่าอันนี้แล้วแต่น้ำใจเนาะเซียนเนาะเซียนก็ไม่ได้เรียกร้องอะไร
ครับผม
เซียนเป็นคนจิตใจดีค่ะ
ครับผม
อยากแบ่งปันอยากให้ FC เราได้มีเงินมีทองใช้เนาะเซียนเนาะ
ครับผม
ค่ะ งวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆเหมือนเดิมนะคะเซียน
ครับขอให้ซีเข้าปัง
ค่ะ ค่ะ เหมือนงวดที่ผ่านมานะคะ
ๆใช่ใช่
งวดนี้ก็ของเซียนจะมีโค้งสุดท้ายก็จะรอความฝันของเซียนเหมือนเดิมนะคะเซียน เพราะว่า
ครับครับรอในความฝันเหมือนเดิม
จะได้มาเน้นให้เนาะ ค่ะ ปกติถ้าเซียนให้แนวทางไปเนี่ยค่ะ ถ้าความฝันมันตรงกับเลขสูตรเซียนจะมาฟันธงให้อีกทีเนาะเซียนเนาะว่ามันได้ตัวไหนเนาะคะ
ครับผม ใช่
ค่ะ
ครับ
ทางช่องก็ขอขอบพระคุณเซียนมากๆนะคะ ที่มาแบ่งปันแนวทางให้ FC แฟนช่องเราค่ะ ขอให้งวดนี้ก็เฮงๆปังๆเหมือนเดิมนะคะเซียน
ครับผม ครับผม
ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะเซียน
ครับผมขอให้ FC ของแพรพารวย
ค่ะสวัสดีค่ะ
เฮงเฮงปังปังๆนะครับขอให้อยู่เย็นเป็นสุขมีเงินทองไหลมาเทมานะครับผม
ค่ะ ค่ะ สาธุ สาธุค่ะเซียน ขอขอบพระคุณเซียนมากๆค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือเลขสูตรของเซียนสมุทรสาครในงวด นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม คืองวดวันที่ 16เนาะค่ะ 16 กยนะคะท่านผู้ชมกันยายนเนาะค่ะ65เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ งวดวันที่ 16 กันยายน 2565 เลขสูตรเซียนสมุทรสาครที่เพิ่นให้มาในงวดนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขวิ่งเพิ่นคือ 6 กับ 2 2 โตเน้นๆเนาะค่ะท่านผู้ชม และก็3โตชุดเดียวหางเดียวเน้นๆคือเก่าค่ะท่านผู้ชม เซียนสมุทรสาครเพิ่นที่ เป็นคนที่บ่ให้สูตรหลายโตค่ะท่านผู้ชม สูตรเพิ่นส่วนมากที่ให้มาจะแค่ ชุดเดียวเน้นๆค่ะบ่เกินใน2ชุดเนาะค่ะ และก็เลขเพิ่นเข้าทุกโตทุกงวดค่ะท่านผู้ชม เข้าทุกงวดค่ะท่านผู้ชม บ่ว่าจะเป็นเลขฝันหรือว่าเลขสูตรเนาะค่ะ เลขของเซียนสมุทรสาครเนาะค่ะเป็นคนที่คำนวณสูตรได้แม่นยำที่สุดเลยค่ะในช่องเฮาเนาะค่ะ แล้วก็เลขความฝันเพิ่นก็เป็นคนที่ฝันได้แม่นยำค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันเพิ่นก็ฝันแม่นตีเลขเพิ่นก็ตีแม่นเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับเซียนสมุทรสาครค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเป็นเซียนที่มีเส้นเนาะค่ะ ฝันเพิ่นก็จะฝันแม่นค่ะ เลขความฝันเพิ่นกับเลขสูตรเนาะค่ะตั้งแต่ออกกับช่องแพรพารวยเฮามานะคะ เข้าทุกงวดค่ะท่านผู้ชม บางเทื่อก็เข้าเลขความฝันบางเทื่อก็เข้าเลขสูตรเนาะค่ะ แล้วก็หลายเทื่อเข้าเทิงเลขสูตรเทิงเลขความฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดที่ได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดบ่ทันเคยเข้ามาเบิ่งเนาะค่ะก็ย้อนไปเบิ่งคลิปก่อนๆหน้านี้ที่ทั้งช่องได้ลงไว้ได้เลยเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ว่า แม่นๆอีหลีบ่ที่ ทั้งช่องเฮาได้บอกเนาะค่ะว่าเพิ่นเป็นคนที่เฮ็ดสูตรได้แม่นอีหลีแล้วก็เลขฝันเพิ่นก็แม่นเนาะค่ะท่านผู้ชม ว่าเข้าคู่งวดอีหลีบ่เนาะค่ะแต่ว่าที่เข้ามา เบิ่งอยู่แล้วเนาะค่ะที่เพิ่นเคยติดตามมาเนาะค่ะ ก็คงจะรู้แล้วเนาะค่ะว่าเลขของเซียนสมุทรสาครเนาะค่ะ เพิ่นแม่นอีหลีเนาะค่ะท่านผู้ชม3โตเพิ่นก็แตกดูเนาะค่ะสำหรับเซียนสมุทรสาครเนาะค่ะ ในมื้อนี้เนาะค่ะเลข2โตที่เซียนจับคู่ให้เพิ่นก็ให้ตัดเลนใน3หางนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นให้216มาเนาะค่ะเพิ่นก็ให้ตัดเลนเนาะค่ะ1661เนาะค่ะ2662แล้วก็1221คือว่า3 6ประตูนี่เนาะค่ะอยู่ในเลขชุดนี้ชุดเดียวเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบตัวเลขกับเซียนเนาะค่ะ ก็อย่าลังเลเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อฟ้าวไปจัดซื้อจัดหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เลยเด้อค่ะเพราะว่าเซียนเพิ่นก็เป็นคนที่ เฮ็ดได้แม่นอีหลีเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณเนาะค่ะ ผู้ใดบ่ทันมักบ่ทันชอบนะคะ ก็ผ่านได้เนาะค่ะแต่ว่าถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบก็จัดซื้อจัดหา เพราะว่าทั้งช่องก็เสนอเป็นแค่แนวทางให้พิจารณาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทั้งช่องเฮาก็ตั้งใจเฮ็ดคลิปขึ้นมา เพื่อที่อยากให้ FC แฟนช่องเฮา มีโชคมีลาภมีเงินมีทองใช้กันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ โชคลาภมันก็แต่ละคนก็มีบ่เท่ากันเนาะค่ะ บางคนก็มักเลขตัวหนึ่งบางคนก็มักตัวหนึ่งเนาะค่ะบ่คือกันเนาะค่ะโชคลาภแต่ละคนมาบ่เท่ากันถ้าผู้ใดมักตัวเลขโชคลาภกับเซียนเนาะค่ะ ก็ไปจัดซื้อจัดหาได้เลยค่ะ สุดท้ายทั้งช่องก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แก่ทั้งช่องและที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอเด้อค่ะเด้อขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังค่ะขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ